สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire กับแม่ผมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นช็อตแรกคือสองคิวนี่ ตึงจัด มาดูช็อตที่สอง ที่สองยังไงโอ้ย ยิง อูไปล้านเขาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบตายแล้วยังไงช็อตนี้ ช็อตนี้วิ่งมาสไลด์หนอนไปไหมไม่มีสไลด์หนอนแล้วยิงโอ้โห สามเมตรสุดท้าย เดี๋ยวตานี้คิวนี้ช็อตนี้ยังไง จะชนะได้หรือไม่ ไปดูกัน มาดีกว่าอยู่ไหน เอาผมเล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ตอนล่าสุดผมเห็นมันโดดมาตรงนี้ผมก็จะไปดู ถ้าผมหันไปโอ้ย จ้าเอ๋ มาแล้วช็อตนี้จะเป็นยังไง ก็ยิงโอ้ยไอฉลามน้อย ฉลามน้อย ห้าคิวนะครับตอนนี้ แล้วก็ปาดมายิงเปิ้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 งโอ้ยแล้วคมจัดแล้วเอา เอ็ม โฟร์ ปาดยังไง ทุกคนดูเอา เอ็ม โฟร์ ปาดเลยดีกว่า ดูผมดูผม โผล่มาแบบนี้ให้แดงๆนี่ไงล่ะแดงผสมขาวนิดนึง มาตานี้ยังไง ตานี้ตานี้มองไม่เห็น โอ้ตานี้ก็คือฮิวเลือดให้แม่นะไม่มีคน ผมก็จะตัดไปเลยแล้วกันนี่ให้คิวนี้คิวนี้คือตัวลงใหม่แล้วผมก็ยิงเปิ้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 งเกือบตายโอ้โหดีนะ นี่นะผมมีเกาะ โอ้โหโดนลัดไม่ใช่นี่หว่าแม่ผมลัดอุ้ยนี่ไงนี่ไงล่ะเป็นยังไงล่ะโอ้โห
Killing spree!
ตึงจัดละ แล้วยังไง เว้ยแล้วปาดขวามาโอ้โห
Killing spree!
แล้วให้แดงผสม โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหไอ้ว่าต้องไวขาต้องแข็งใจต้องนิ่งอะรู้จักป่ะกดก็เข้าอุ้ยกดก็เข้าเอ้ยเก่าข้อแวร์วูมเอออะไรอ่ะโอ้ มายังไงตอนนี้ ตอนนี้ก็วิ่งมาหลบหลังแอร์ดับก่อนหลังแอร์ดับมีปืนอะไรโอ้ เอ็ม เจ็ดเก้าไปเลยกูด มาเลยดีกว่าโอ้โหโอ้โหใครวะเนี่ยนี่ไงยิงผมไม่ตายโดนผมสวน ลืมว่าโทก็มันโดน nerf เราเล่นอยู่ไม่รู้นะ นี่ฮะช็อตนี้ยังไงแล้วยิง เอ็ม เจ็ดเก้าไปเข้าหกห้าแล้วยังไงอู้ แล้วให้แดงๆเลยอ่ะโอ้โอ้ยโอ้ยสกามิกมาจากไหนแล้วตอนนี้แม่ผมโดนยิงต้องไปล่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โหย่างคม จังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้รอดหรือไม่รอดหรือไม่รอดหรือล่วง โอ้โหไม่น่ารอดนะ ก็คือเมื่อกี้มันไม่รอดนะก็เลยต้องเอารูปภาพที่ผมชนแคนมาใส่แทนนะ นี่คือรูปภาพชนแคนนะครับส่วนแคนผม อี เอ็กซ์ แอล อะไรไม่รู้อะ แล้วก็แคนโซน มาชนกันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะชนะสามตาติดแต่อีกสองตาผมก็จะให้ดูแต่ไม่รู้วันไหนตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบาย